โอเค สวัสดีครับพบกับช่องของลุงสองสองน้ำนะ เอาเป็นว่าเช้าวันจันทร์ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะ มารอกันที่หน้าจอของ Shaolin Soccer นะ ลุงเป็นคนที่เล่นเกมนี้ทุกเช้าวันจันทร์อยู่แล้วนะ เพราะอัตราการจ่ายมันชอบจะมานะ เกมนี้ไม่รู้ทำไมนะ เล่นวันจันทร์ทีไรชนะตลอดเลยนะ จันทร์นี้ขอลองดูหน่อยแล้วกันนะ ก่อนที่จะดูเกมกัน เข้ามาดูในกลุ่มกันสักนิดนึงนะ เช้านี้มีคนปั่นแปะนะ แต่ก็คูณยี่สิบอะนะ คูณยี่สิบโอกาสแตกมันมีเยอะอยู่แล้วนะ <laughs> ระบงระบายในกลุ่มแบบนี้นะ ลุงมองว่าการมีกลุ่มแบบนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์นะ เอาไว้ดูว่าเวลาเกมไหนมาเกมไหนเล่นช่วงนี้ ใครเล่นเกมอะไรอยู่ก็ลองมาตามมาตามได้นะ ถือว่าน่าสนใจนะ เออเผื่อใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มแบบนี้นะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะ ลุงจะทิ้งไว้ให้นะมาเหมือนเดิมทุกเช้าทุกครั้งก่อนจะดูคลิปนะ เอื้อมมือกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนนะ ทุนพามาเยอะนะสำหรับเกมนี้ลุงจะเป็นคนใช้ทุนเยอะประจำนะ แต่ไม่เคยมองกำไรแบบเยอะนะ มองกำไรแค่หลักพันนะ ขอเป็น bet สามสิบห้าสิบหมุนก่อน ประเดิมนะประเดิมหน่อยนะ ทุกเช้าวันจันทร์มันชอบจะมาว่ะเกมนี้ และก็เล่นกันจนที่คนที่ดูประจำอ่ะตามนะบางทีนะลุงวันจันทร์แล้วเล่นเกมเตะบอลยังเนี่ยกำลังเล่นอยู่เลยนะ <laughs> ลองดูนะเช้าจันทร์นี้จะได้ไม่ได้นะ บอลเปิดฤดูกาลน่ะลุงเบื่อหนึ่งอย่างนะพออุ๊ยแถวกลางแม่เกือบติดไปนะ อุ้ยแต่ตอนนี้นะเท่าที่ดูนะ มาเต็มบ่อยนะตัวพวกตัวละครมาค่อนข้างจะบ่อยนะถ้าลักษณะแบบนี้พูดเลยว่ามีลุ้นนะ มีลุ้นนะถ้าดูจากตอนนี้นะ พี จี อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ มามาคุยกันต่อนะเมื่อตะกี้ลุงบอกว่าพอฟุตบอลกลับมาเปิดฤดูกาลนะมันก็มีข้อดีนะกลางคืนรู้สึกว่ามันจะมีอะไรทำเยอะขึ้นนะวันเสาร์อาทิตย์นะแต่ข้อเสียคือเวลานอนดิมันยืดไปอีกแล้วนะ จากเมื่อก่อนสี่ห้าทุ่มนอนแล้วนะเออตอนนี้บางทีบอลเตะห้าทุ่มสี่ทุ่มมันก็ลากไปถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งนะ ตื่นมาแม่งไม่ค่อยสดใสว่ะ ชักชอบช่วงเวลาตอนบอลปิดฤดูกาลเหมือนกันนะได้นอนเต็มอิ่มดีนะ โอเคกลับมาสล็อตนี้พระเอกมาแล้วนะเกมนี้เป็นเกมที่จ่ายค่อนข้างจะหนักนะถ้าเกิดมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยระดับหนึ่งนะ ไม่ต้องถึงกับว่ามาเต็มเป็นรางวัลก้อนโตนะถือว่าจ่ายค่อนข้างแพงอยู่นะ ถ้าเทียบกับเกมฟักทองอ่ะคนละเรื่องเลยนะฟักทองนี่จ่ายแบบ เบ็ดสามสิบเราตอนนี้ห้าสิบหมุนก็มากันเรื่อยๆนะถือว่าหายไปประมาณห้าร้อยกว่าอุ้ยหกร้อยกว่าแล้วตอนนี้ เดี๋ยวขอเข้าสักรอบหนึ่งก็รู้เรื่องนะให้มันติดมาสักรอบก่อนเนี่ย หายไปแปดร้อยบาทนะจากทุนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะถือว่าโอเคอยู่ในเกณฑ์ที่แบบอารุ่มอร่วยได้นะเบ็ดสี่สิบห้าขอสักห้าสิบหมุนต่อแล้วกัน ดูเพลินดีนะลุงเป็นคนที่ชอบเกมนี้นะ ต่อให้มัน speed ช้าก็ได้มานั่งดูแบบนี้แหละดูว่ามันจะตกตัวอะไรคำนวณอย่างไงนะแถวกลางขยับครั้งแรกนะหนักไหมไม่เต็มนะรู้สึกไม่เต็มไม่เต็ม มันดันไปเทข้างบนแบบไม่สมส่วนกันนะ เกมนี้ถ้าจะให้ดีนะอยากให้คำนวณจากซ้ายไปขวานะแต่ทำไงได้เขาวางมาเป็นระบบเส้นนะก็ต้องดูกันตามว่าคำนวณตรงล็อกไหนนะ เรียกไม่ถูกนะเคยเคยนั่งอุ้ยเดี๋ยวลุ้นโอ้โหต่อหน้าต่อตาเฮ้ย อืมอืมเอาโอ้โห แล้วมันเก่งนะ ไอ้พวกเว็บพวกค่ายเกมพวกนี้มันเก่งนะมันจะชอบเวลาลุ้นอะไรสักอย่างมันจะตกมาให้เห็นแบบขอบเห็นนิดนึงอ่ะอุ้ยแบบนี้มีลุ้นนะถ้าแบบนี้ แม่นั่นขอบโผล่มาอีกแล้ว มันขาดโอ้ยเปลี่ยนแถวกลางนะโอ้เสียดายแถวสองแม่งกระจายว่ะแต่น่าจะเยอะอยู่ร้อยแปดสิบ เริ่มจะมาบ่อยขึ้นนะเริ่มจะมาบ่อยขึ้นนะ เวลาใครเล่นน่ะเกมนี้ลองทำตามได้นะปั่นแบบนี้แหละ ปั่น ขยับครั้งละห้าสิบ สามสิบหมุนเอาที่สะดวกกับทุนเราด้วยนะ มารอบนี้โอ้โหตกไปแล้วต่อหน้าต่อตา ไม่น่าจะติดแล้วถ้านั่นขอบโผล่อีกแล้ว เฮ้ยขอบโผล่มาสามรอบแล้วนะ ขอบที่มันจะติด scatter สามรอบแล้วนะ เออเอาพระเอกมาร้อยแปดสิบ แม่นะแถวกลางมานี่นี่ดอกแบบเมื่อตะกี้อะถ้าเข้าแถวกลางนะ คนลุกนะบอกไว้เลยรางวัลก้อนโตแน่นอนนะนี่โอ้โหเกือบติดมานะ แถวกลางเริ่มจะมาตัวละครเต็มเต็มบ่อยนะ แต่ลุงมั่นใจเลยว่าเดี๋ยวแถวกลางมาตอน มันไม่เต็มเต็มช่องกระดานอ่ะ มันต้องมีสักรอบอ่ะที่มาแบบมาฟรีอ่ะนึกออกไหม อีกเก้าหมุนลูก ขอเข้าฟรีสักรอบนะเออ แล้วจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะแต่ปัญหาคือ แม่งเฉียวไปเฉียวมาอยู่นะยังไม่ได้เข้าเลยตอนนี้นะแถวกลางนี่ไงล่ะมันไม่ติดกันไง พูดไม่ทันขาดคำมาจนได้นะกลางฟรีนะเขาเรียกแบบนี้ แถวกลางเสียฟรีนะ ครบอีกหนึ่งรอบนะหายไปพันหกนะไปกันที่เบ็ดห้าสิบนะขอเป็นห้าสิบหมุนนะยังไม่เปิดเทอร์โบนะ ขี้เกียจมานั่งเร่งมันนะไปกันเรื่อยๆดีกว่าชอบเวลามันลุ้นเวลาจะเข้า scatter ชอบนะ แม่ไม่มีไว้ bet ห้าสิบนิ่งเฉยนะเอออ้วนมาก่อน ขยับอย่างละนิดอย่างละนิดเราไม่รีบนะแต่ถ้าได้ก็ดี มากันเลยตัวแพงอันดับสอง สามร้อยยี่สิบ ตอนนี้ทุนเรากำลังจะตาม สองพัน นะ ถ้าเกิดไม่มีคำนวณก้อนโตมานี่ลำบากเหมือนกันนะ เป็นพระเอกมาโอ้โหแถวหนึ่งเบาไปหน่อย ตัวเคมานะตัวอักษรคำนวณน้อยนะเกมนี้พวกตัวอักษรจะน้อยอุ้ยได้ลุ้นแน่เลยดอกนี้ มาไหมเออติดจนได้นะมาติดตรง bet ห้าสิบนี่ดีคือปัญหานะไม่ต้องถามเลยนะหมุนแรกของเกมนี้ทุกครั้งนะส่วนมากช่วงหลังลุงจะเลือกสิบหมุนตัวนี้นะเพราะจะมีการจ่ายที่แบบ ค่อนข้างดีนะดูสิบหมุนเราจะได้ไม่ได้นะ เดาเลยว่าได้นะ อือหือโอเคมาดูกันหมุนแรกนะติดไม่ติดนะ ไม่รู้ติดไม่ติดแต่ลุงชอบอะเลือกตัวนี้ให้ไรมีพันขึ้นตลอดนะ หมุนสองไม่ติดมานะไปดูกันต่ออีกสามหมุนเฮ้ยไม่ใช่สามหมุนเจ็ดหมุนหมุนที่สามสี่ร้อยสี่สิบไงล่ะแปดร้อยหกสิบแล้วนะเวลาเล่นขอเลยนะเลือกตัวนี้ตัวแรกนะมากันต่อเป็นยังไงอะรางวัลก้อนโตโอ้ยนะเช้าวันจันทร์นี่ ต้องเกมนี้เกมเดียวไว้เกมอื่นไม่แนะนำเลยนะ แต่ก็ต้องดูแล้วแต่ ไอ ดี ของแต่ละคนนะเอออีกสามหมุนลูก อีกสามหมุนมากันอีกรอบหนึ่งนะโหแปดร้อยไม้นี้ ไม้นี้มาอีกโอ้โหดอกนี้แปดร้อยถึงไหมแปดร้อยสี่สิบเออสามพันเจ็ดแล้วไงล่ะบอกแล้วนะ ตัวละโอ้โหแปดร้อยยี่สี่พันห้า อือหือพาไปกำไรเรามา สองพัน กว่าบาทนะ นี่เป็นเกมที่บอกแล้วลุงต้องเล่นนะทุกเช้าวันจันทร์ไม่เล่นไม่ได้นะเกมนี้ เออกำไรสองสามพันนี่เอามาก่อนถือว่าเปิดหัวมานะ ลองดูลองดู มาต่อไหมอือหือ scatter อีกยี่สิบเก้าหมุนนี่เราเล่นกันแบบเรื่อยๆเลยนะยังไม่ได้เปิดเทอร์บงเทอร์โบอะไรเลยนะ ไปกันโหกำไร สองพัน กว่ายังขยับอยู่หูเต็มกระดาน เอาดิขอเต็มกระดานข้างนอกสักรอบหนึ่งอีกนะ ได้ไม่ได้ไม่รู้นะขอแล้วกันเออบาเบาจาง แม่นะอีกยี่สิบเอ็ดหมุน ยี่สิบเอ็ดหมุนเปลี่ยนด้วยนะดอกนี้น่าจะใช้ได้อยู่นั่นน่าจะใช้ได้นะโอ้โหแถวหนึ่งมันดันไปอยู่ข้างบนข้างล่างซะ ไม่ติดไม่ติดแถวกลางขยันมานะแถวกลางขยันอยู่นะตอนนี้นะ สิบหกหมุนนะ โอ้โหเดี๋ยวน่าจะได้เล่นกำไรต่อกำไรนะดูลักษณะตัวเกมนะกำไรต่อกำไรดีกว่าอุ้ยได้ลุ้นอีกรอบหนึ่งนะ มาไหม ไม่ติดนะสอง scatter สิบเอ็ดหมุนสุดท้าย มากันเบาๆลูก แถวกลางมาบ่อยแต่ไม่ลงล็อกเว้ย แอบงุนหงิดแถวกลางนะตอนนี้ แม่งขอลุ้นแค่แถวกลางติดล็อกมาหน่อยเหอะสักครั้งหนึ่ง อือหือ ไปต่อไปต่อนะกำไรต่อกำไรเหมือนที่บอกนะตอนนี้เรามีกำไรอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย นะถ้าเล่นเบ็ดห้าสิบ สิบหมุนห้าร้อยได้สามสิบหมุนนะ เอากำไรมาต่อกำไรนะลุงจะขอเล่นเบ็ดห้าสิบอีกสามสิบหมุนนะนี่คือวิธีการเล่นของลุงนะลุงจะเอาทุนมาตั้งไว้แล้วก็เอากำไรที่ได้อะมาหมุนเพื่อที่จะวัดต่อกำไรนะแต่ถ้าไม่ได้นะลุงจะชิงออกทันทีเลยนะแล้วก็ไปรอ lucky time นะถือว่าไม่เสียหายนะถ้าแบบนี้มาแบบปั่นให้แบบสนุกก่อนถ้ามีกำไรได้ก็ดีไปนะแต่ถ้าไม่มีอย่างน้อยๆเอาทุนกลับมาได้ฝากไว้แล้วกันนะอ่ะคราวนี้มาดูกันว่าสามสิบหมุนนี้ฝากเชียร์กันด้วยแล้วกันว่าจะได้ไม่ได้นะไป เออในกลุ่มก็เล่นแบบนี้หลายคนนะไม่ใช่เล่นแค่ลุงนะกำไรต่อกำไรนะ ยี่สิบเจ็ดยังไม่มานะยี่สิบหกหมุนมาแล้วนี่ไงก้อนโตแน่นอนนะชุดนี้นะเออเต็มกระดานสักขนาดนี้นะอู้ไม่เป็นก้อนโตว่ะแต่จ่ายเยอะแปดร้อย ไม่เป็นก้อนโตได้ไงวะเต็มหน้ากระดานเลย มาต่อไหมโอ้โหไม่ติดนะแถวกลางยังมาบ่อยโอ้โหพระเอกเกือบเข้า เอาดิยี่สิบเอ็ดหมุน มาหน่อยดิวะ มาโอ้โหมาเบาๆหกสิบ โอ้พระเอกไม่คำนวณเลยเออได้ลุ้นกันอีกรอบหนึ่งแบบนี้มีลุ้นแบบนี้มีลุ้นแม่นะไม่ติดนะ ขยับต่อไปกันต่ออีกสิบหกหมุนนะ กำไรจะเหลือเท่าไหร่ไม่รู้นะ มากันต่อหนึ่งร้อยหกสิบอีกสิบสามหมุน อย่านิ่งดิวะเอ้ยสอง scatter หลังไม่เอาที่ เก้าหมุนสุดท้ายลูก แถวกลางยังทำงานได้ไหมแถวกลางโอ้เริ่มนิ่งว่ะเริ่มนิ่งว่ะ แม่งแถวกลางเริ่มนิ่งนะอีกหกหมุน ไม่ติดห้าหมุนสุดท้ายเออลุ้นกันโอ้โหต่อหน้าต่อตาดูมันตกไปดิ แอบเสียดายว่ะ ไม่ได้นะสามหมุนสุดท้ายก็โหกำไรเหลืออยู่พันร้อยนะเอาก่อนกำไรนิดๆหน่อยๆก็เอาหมดนะ โอ้โหเหลืออยู่พันร้อยเล่นเบ็ดร้อยสักสิบหมุนนะไหนๆก็เข้ามาแล้วนะเอากำไรมาต่ออีกสิบ ไม่ขาดทุนนะเรายังเหลือกำไรแน่นอน แม่แอบลุ้นนะแอบลุ้นเจ็ดหมุนมาไหมสักสักดอกดิสักดอกดิ สักดอกดิลูกโอ้โหอีกห้าหมุนห้าร้อย มาหน่อยเว้ยสี่หมุน นิ่งเฉยสามหมุน อือหือ แม่งไม่ติดสองหมุนสุดท้ายมาเปลี่ยนแบบเสียของนะเปลี่ยนแบบนี้เปลี่ยนเสียของนะ มาหน่อยเออสองร้อยสี่สิบหมุนสุดท้ายเรียบร้อยนะโอ้โห สามร้อยสี่สิบหกบาทไหนๆก็มาแล้วเอาออกซะ น่าเยอะนี่ถ้าเปลี่ยนตัวนี้ตัวเดียวนะเป็นพระเอกนะจบเลยนะ มาสี่ร้อยแปดสิบเออโผล่กลับมาหน่อย มากันต่อยี่สิบ ลุงจะเล่นให้ถึงมือหน่อยนะเอาทุนกลับไปพอนะกำไรไม่ได้แล้วแหละเช้านี้เนื่องจากที่เรามีกำไรอยู่เมื่อกี้ประมาณพันกว่านะตอนนี้ขอแค่เอาทุนออกพอแล้วเดี๋ยวไปรอ Lucky Time รอบแรกกันดีกว่านะ ไม่ได้ว่ะโอ้โห โอเคขออนุญาตเอาทุนออกแล้วเดี๋ยวไปรอเล่น Lucky Time รอบแรกกันนะว่าจะมีเกมอะไรเข้ามาบ้างเช้าวันจันทร์นะถามว่าเสียดายไหมเสียดายอยู่แล้วแหละแต่วิธีนี้ลุงเล่นมาหลายครั้งนะบทจะได้ก็คือแบบ ได้เพิ่มอ่ะแต่ถ้าเกิด ไม่ได้ก็คือแบบอารมณ์ประมาณนี้แบบอืมทำไมไม่หยุดนะแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไปรอ Lucky Time กันดีกว่าเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ลุงหน่อยแล้วกันนะโอเคไปละบ๊ายบาย